อยู่ที่สระจ้า เขาจะมายามรอบกุ้งเนาะค่ะนะเพื่อนๆเนาะ สายไว้ห้าหลังจ้าเมื่อคืนนี้ ไปไปต่อเลย อีกอีกสามหลังไหนดูซิ มีกี่ตัว อืม มีอะไรล่ะค่ะเนาะ อันนี้หลังนี้ได้เยอะอยู่ค่ะนี่ ใครขโมยอยู่ค่ะ เอามันขาดเหรอ โอ้หาหลังคงจะพอแก้วเนาะค่ะเนาะ อ่าหลังที่สองจ้า โอ้หลังนี้ก็เหมือนกัน มีตัวปลาเล็กๆด้วย คือมีปลาค่ะ ไปต่อเลย อีกอีกสามหลังค่ะ ไหนดูซิ เอาหลังนี้ก่อน ปลาอยู่ลงโยนลงน้ำเลยปลานะอันนี้คือปลาสลิดเนาะค่ะเนาะ แม่นบ่ปลาขี้เดือดบ่ อยู่ที่สระจ้า เขาจะมายามรอบกุ้งเนาะค่ะนะเพื่อนๆเนาะ สายไว้ห้าหลังจ้าเมื่อคืนนี้ ปลาอยู่ลงโยนลงน้ำเลยปลานะอันนี้คือปลาสลิดเนาะค่ะเนาะ แม่นบ่ปลาขี้เดือดบ่ ลุ้นอีกสองหลังนะคะ พ่อแก้วแล้วค่ะสามีกับอิ่มแล้วเนาะค่ะเนาะ ปลาอยู่ลงโยนลงน้ำเลยปลานะอันนี้คือปลาสลิดเนาะค่ะเนาะ แม่นบ่ปลาขี้เดือดบ่ สามหลังจะได้ก็กินบ่เนาะค่ะทุกคน ไป ไปหลังต่อไปเนาะค่ะเนาะ หลังค่ะ ไหนดูซิ เอาหลังนี้ก่อน ตามรอบดักกุ้งจ้า มีไหมคุณ เดี๋ยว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 ดูใกล้ๆแจนจ้าแจ้เอาได้ โอ้คือประมาณแถว <laughs> เออโอ้ยอ้าวไม่หมานเลย อ่าหลังที่สองจ้า โอ้หลังนี้ก็เหมือนกัน มีตัวปลาเล็กๆด้วย คือมีปลาค่ะ สามหลังจะได้ก็กินบ่เนาะค่ะทุกคน ไป ไปหลังต่อไปเนาะค่ะเนาะ เอาเพื่อนๆ เอายังมาใส่นอปลาดุกบ้อง เอาปลาดุกมาเลี้ยง เอาเอาหลังนี้เอาเพื่อนๆ เอายังมาใส่นอปลาดุกบ้อง เอาปลาดุกมาเลี้ยง เอาเอาหลังนี้สิ ไปต่อเลย อีก อีกสามหลัง อยู่ที่สระของเราเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือกุ้งในสระเราเนาะค่ะเนาะ ใส่ไปนี่ละค่ะเพื่อน หาอยู่หากินเราได้ โอ้คือประมาณแถว <laughs> เออโอ้ยอ้าวไม่หมานเลย อยู่ที่สระจ้า เขาจะมายามรอบกุ้งเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเนาะ สายไว้ห้าหลังจ้าเมื่อคืนนี้ อันนั้นเป็นอะไรอันนั้นเป็นที่ น้ำไหลออก อันนี้จะทำคอกกบค่ะจ้ากบไม่มีเลยค่ะ กบหมดเนาะค่ะเนาะ โอ้ยสิบกว่าตัว โอ้ย ไม่ พวกเขาเลยค่ะเพื่อนๆหลอบกับห่างเนาะค่ะเนาะ โอ้ยสิบกว่าตัว โอ้ย ไม่ พวกเขาเลยค่ะเพื่อนๆหลอบกับห่างเนาะค่ะเนาะ ครั้งแรก ไม่ได้ใส่โดนแล้วค่ะทุกคนปรุงใส่เนาะค่ะเนาะ ไก่สีได้พอแจวแล้วค่ะ เห็นไหม ลุ้นอีกสองหลังนะคะ พอแจวแล้วค่ะสามีก็อิ่มแล้วเนาะค่ะเนาะ อืมประมาณเลย อันนั้นเป็นอะไรอันนั้นเป็นที่ น้ำไหลออก อันนี้จะทำคอกกบค่ะจ้ากบไม่มีเลยค่ะ กบหมดเนาะค่ะน้องค่ะ ไหนดูสิ เอาหลังนี้ก่อน ไหนดูสิ มีกี่ตัว อืม มีอะไรล่ะ อืมประมาณเลย อยู่ที่สระของเราเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือกุ้งในสระเราเนาะค่ะเนาะ ใส่ไปนี่ละค่ะเพื่อน หาอยู่หากินเนาะ ไปไปต่อเลย อีก อีกสามหลัง เบิ่งกันเด้อค่ะเด้อจะได้กินเสาบ่เนาะค่ะเนาะ จะได้แจ่วกุ้งบ่เนาะ มา อยู่ที่สระจ้า เขาจะมายามรอบกุ้งเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเนาะ สายไว้ห้าหลังจ้าเมื่อคืนนี้ อันนั้นเป็นอะไรอันนั้นเป็นที่ น้ำไหลออก อันนี้จะทำคอกกบค่ะจ้ากบไม่มีเลยค่ะ กบหมดเนาะค่ะเนาะ อ่าหลังที่สองจ้า โอ้หลังนี้ก็เหมือนกัน มีตัวปลาเล็กๆด้วย คือมีปลาค่ะ ไปต่อเลย อีก อีกสามหลัง สามหลังจะได้พอกินบ่เนาะค่ะทุกคน ไป ไปหลังต่อไปเนาะค่ะเนาะ ไหนดูซิ มีกี่ตัว อืม มีอะไรล่ะไหนดูซิ มีกี่ตัว อืม มีอะไรล่ะ ปลาอยู่ลงโยนลงน้ำเลยปลานะอันนี้คือปลาสลิดเนาะค่ะเนาะ แม่นบ่ปลาขี้เดือดบ่ ค่ะเนาะ อันนี้หลังนี้ได้เยอะอยู่ค่ะนี่ ใครขโมยอยู่ค่ะ เอามันขาดเหรอ โอ้หาหลังคงจะพอแก้วเนาะค่ะเนาะ ปลาอยู่ลงโยนลงน้ำเลยปลานะอันนี้คือปลาสลิดเนาะค่ะเนาะ แม่นบ่ปลาขี้เดือดบ่ เอาได้ โอ้คือประมาณแถว <laughs> เออโอ้ย อ้าวไม่หมานเลย ค่ะเนาะ อันนี้หลังนี้ได้เยอะอยู่ค่ะนี่ ใครขโมยอยู่ค่ะ เอามันขาดเหรอ โอ้หาหลังคงจะพอแก้วเนาะค่ะเนาะ อ่าหลังที่สองจ้า โอ้หลังนี้ก็เหมือนกัน มีตัวปลาเล็กๆด้วย คือมีปลาครั้งแรก ไม่ได้ใส่โดนแล้วค่ะทุกคนเพิ่งใส่แล้วค่ะเนาะ ได้สิได้พอแจวแล้วค่ะ เห็นไหมหลังค่ะ ไหนดูซิ เอาหลังนี้ก่อน สามหลังจะได้พอกินบ่เนาะค่ะทุกคน ไป ไปหลังต่อไปเนาะค่ะเนาะ หลังค่ะ ไหนดูซิ เอาหลังนี้ก่อน อันนั้นเป็นอะไรอันนั้นเป็นที่ น้ำไหลออก อันนี้จะทำคอกกบค่ะจ้ากบไม่มีเลยค่ะ กบหมดเนาะค่ะเนาะ อืมประมาณเลย ไปไปต่อเลย อีก อีกสามเหล่าได้ โอ้คือประมาณแถว <laughs> เออโอ้ย อ้าวไม่หมานเลย หลังค่ะ ไหนดูซิ เอาหลังนี้ก่อน ครั้งแรก ไม่ได้ใส่โดนแล้วค่ะทุกคนเพิ่งใส่แล้วค่ะเนาะ ได้สิได้พอแจวแล้วค่ะ เห็นไหม ไหนดูซิ มีกี่ตัว อืม มีอะไรล่ะ อยู่ที่สระจ้า เขาจะมายามรอบกุ้งเนาะค่ะนะเพื่อนๆเนาะ สายไว้ห้าหลังจ้าเมื่อคืนนี้ยามรอบดักกุ้งจ้า มีไหมคุณ เดี๋ยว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 ดูใกล้ๆแจนจ้าจ้า สามหลังจะได้พอกินบ่เนาะค่ะทุกคน ไป ไปหลังต่อไปเนาะค่ะเนาะ อ่าหลังที่สองจ้า โอ้หลังนี้ก็เหมือนกัน มีตัวปลาเล็กๆด้วย คือมีปลา ไหนดูซิ มีกี่ตัว อืม มีหลายหลังค่ะ ไหนดูซิ เอาหลังนี้ก่อน โอ้ยสิบกว่าตัว โอ้ย ไม่ พวกเขาเลยค่ะเพื่อนๆหลอกกับห่างเนาะค่ะเนาะ ไหนดูซิ มีกี่ตัว